บุญกุศลวาสนาเกิดขึ้นในโชคชะตา สี่วันเกิดดุแรงดวงดุอำนาจบารมีงูใหญ่ ดุจนน่ากลัว ดุในที่นี้ก็คือดุด้วยคุณงามความดี ศัตรูเข้ามาปราบ ศัตรูได้เฮี้ยนเตียนพังพินาศ สิ่งต่างๆที่เข้ามาทำดวงชะตาท่านทำได้ยาก สิ่งชั่วร้ายอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาบดบัง ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านก็จะปราบศัตรูหมู่มารออกไปคลิปนี้เรามาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูสี่วันเกิดดูซิว่าสี่วันเกิดไหนดุจนน่ากลัว ดวงแรงดวงดุ ใครจะทำอะไรคุณทำได้ยากไปอย่างมากคนเกิดวันแรกคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารบุญกุศลวาสนา อำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาทำให้ดวงชะตาท่านเปิด รุ่งโรจน์ประสมเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านค่อยๆริเริ่มค่อยๆไต่ตองค่อยๆเจอกับเรื่องราวต่างๆจนท่านฝึกฝนฝึกปนวิชา ความรู้สิ่งต่างๆที่มองไม่เห็นหรือว่าสิ่งต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิม วิชา นะครับวิชาชีพปัญหาต่างๆที่เข้ามาท่านจะสามารถแก้ไขได้แต่ต้องค่อยๆริเริ่มไปดวงชะตาคนเกิดวันนี้ดวงแข็งอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาคอยหนุนนำดวงชะตาบริวารคนรอบข้าง คนรอบข้างของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองตำแหน่งหน้าที่การงานจะมีข่าวดีเข้ามาตลอดชีวิต ดวงอย่างนี้เขาเรียกว่าดวงเจ๋งดวงดุดวงอำนาจมีบารมี นะครับข่าวดีมาไม่หยุดนะครับเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ นะครับโอกาสเข้ามามีน้อยครั้งนะครับถึงแม้จะมีเข้ามาไม่ขาดมือแต่ว่าก็มีน้อยครั้ง น้อยครั้งในที่นี้ด้วยบุญกุศลวาสนามันเหมือนกับทำให้ท่านเป็นดวงทุกขลาภ เจ็บปวดโรคร้าวแสนทุกข์ทรมาน นะครับใครจะเปิดดวงชะตาคุณเขาก็ตกใจ ด้วยอำนาจดวงแรงดวงดุ นะครับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของคนเกิดวันนี้เขาเรียกว่าแข็งเป็นอย่างมากที่สุด ดวงดุจนน่ากลัวศัตรูหมู่มารนะครับเป็นศัตรูกับท่านอาจจะแพ้พ่าย มาดูคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธตกตำแหน่งเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาความร้อนแรงเล่าร้อน ดุดันเอาจริงเอาจัง ดุจนน่ากลัว บุญกุศลวาสนาบังเกิดขึ้นกับโชคชะตาของท่านท่านจะทำอะไรก็เด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังแต่ว่าตรงไปตรงมาไม่ได้ นะครับเพราะว่าศัตรูของท่านจ้องที่จะเล่นงานท่าน จ้องที่จะประหัตประหารจ้องที่จะทำให้มันพินาศ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาและบุญกุศลวาสนาท่านจะเปิด นะครับอำนาจบารมีวาสนาจะเปิด จะมีการจัดแจงเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับท่านจะได้ทำอะไรบางอย่างนะครับถือว่าเป็นบุญที่ท่าน ได้เกิดมาสร้างคุณงามความดี อำนาจบารมีวาสนาดุแรงเป็นอย่างมาก นะครับปราบศัตรูหมู่มาร ให้พังพินาศนะครับผมอะไรเข้ามาก็เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาญ ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมจะเข้ามาประเดประดัง นะครับข่าวดีจะเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับผมอย่าเพิ่งถอนลมหายใจในช่วงชะตาที่ดวงตก เพราะว่ายิ่งดวงตกท่านจะรู้สึกถึงอำนาจอะไรบางอย่างที่เข้ามาช่วยเหลือ ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาให้แก่ท่าน นะครับสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับช่วงชะตาบางครั้งบางคราวอาจจะถึงขั้นนอนไม่หลับ นะครับกังวลกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับด้วยความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญของท่านก็จริงแต่ว่ามันก็อาจจะพลาดพลั้งได้ เพราะฉะนั้น นะครับถ้าท่านยิ่งเจอยิ่งดุนะครับด้วยบุญกุศลวาสนา ท่านก็ย่อมยิ่งเจอศัตรูที่มีลักษณะที่สูสีกับท่านเพราะฉะนั้นทำจิตใจให้แช่มชื่นปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้มันผ่านพ้นไปเป็นดีที่สุด ม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง นะครับปราบศัตรูหมู่มารให้พังพินาศ มาดูคนเกิดวันต่อไปเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา นะครับตกตำแหน่ง นะครับผมอำนาจบารมีวาสนาเงินทองไหลมาเทมาคนเกิดวันนี้คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ดุจนน่ากลัว นะครับจิตใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารท่านจะได้อะไรมาแบบง่ายๆนะครับดุในที่นี้เขาเรียกว่าโกยนะครับเขาเรียกว่ากินนะครับผมอิ่มหนำสำราญเป็นเสือนอนอิ่มนะครับผมเงินทองไหลมาเทมามรดกเงินก้อนโตเงินล้าน เข้ามาทำให้ท่านรู้สึกบารมีของท่านยิ่งใหญ่บารมีงูใหญ่หนุนนำดวงชะตาดวงดุดวงแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มนะครับแต่ช่วงชะตาของท่านบอกได้เลยว่าคนเกิดวันนี้ ต้องเด็ดเดี่ยว ต้องเอาจริงเอาจังนะครับเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องพูดก็รู้อยู่แล้วว่าท่านเด็ดเดี่ยวเอาจริงเอาจังนะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย นะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างกล้าได้กล้าเสียประหัตประหารศัตรูหมู่มารครอบครัวรักเป็นอย่างมากที่สุด นะครับครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองนะครับเหมือนกับฟ้าประทานธงมาปักแล้วนะครับธงแดงมาปักให้กับท่านแล้ว ความสุขสมสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านโชคลาภเงินทองบารมีนะครับปราบศัตรูหมู่มารดาบสองไขว้เกิดขึ้นนะครับดาบมันมีสองด้าน นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องระวังความคมของมัน นะครับความคมของมันจะทำให้ท่าน รู้สึกย่ำแย่กับปัญหาที่จะเกิดขึ้น นะครับโชคชะตาของคนเกิดวันนี้นะครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเงินก้อนโต เข้ามาอย่างนี้ถือว่าดุมากๆครับ นะครับเงินล้านจะเข้ามาเงินก้อนใหญ่จะเข้ามา ดุดันอำนาจบารมีวาสนา สิ่งต่างๆที่เข้ามารู้สึกเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆนะครับเบื่อหน่ายหมดสิ้น นะครับผมรู้สึกปัญหาต่างๆเบื่อหน่าย นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเบื่อหน่ายนะครับผมท่านควรที่จะต้องเสาะหาค้นหาค้นพบกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างและอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาแต่ว่าโอกาสให้หลบหลีกนะครับก็คือว่าได้ดีจงอย่าพูดออกมา ปิดวาจาให้เงียบได้ดีอย่าได้พูดออกมานะครับผมพูดออกมาคนอื่นอาจจะต้องอิจฉาในลักษณะนี้นะครับหรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นอาจจะกลั่นแกล้งท่าน ทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังก็ประสบความสำเร็จแต่ว่าเรื่องอะไรเราจะไปเสี่ยงในชะตาชีวิต ครับโชคชะตาคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ดวงดุ ดุจนน่ากลัว บุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งเดอะสตาร์ นะครับแสงสว่างส่องมาที่ตัวท่านตลอดเวลา นะครับตลอดชีวิตนี้จะไม่มีคำว่าจนสำหรับท่าน นะครับจะประสบความสำเร็จตลอดไป นะครับทุกชั่วทุกขณะนะครับ ท่านจะมุ่งตรงขึ้นปีนขึ้นบนภูเขานี่คือดวงชะตาของท่าน นะครับท่านจะปีนขึ้นบนภูเขานะครับบากบั่นเอาจริงเอาจังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ นะครับจะประสบความสำเร็จด้วยบุญกุศลวาสนาก็ต้องบากบั่น นะครับคนที่เกิดวันนี้บุญมากแต่ว่า จะขึ้นด้วยจะทำอะไรเนี่ยมันจะต้องเหมือนปีนขึ้นภูเขา นะครับเข็นครกบุญขึ้นภูเขานะครับเพราะว่าท่านทำอะไรเนี่ยท่านชอบเลือกทำอะไรเกินตัว นะครับทำอะไรยิ่งใหญ่นะครับจัดแจงอะไรก็ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลือกที่ทำงานเรื่องที่โรงเรียนนะครับหรือที่ใดก็จัดแจงซะยิ่งใหญ่อำนาจวาสนาเกรียงไกร นะครับจัดแจงไว้สูงแต่ต้องดูในลักษณะของตัวเองด้วยว่าตัวเองบุญถึงหรือเปล่านะครับขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับขึ้นอยู่กับบุคคล ยิ่งสูงมากก็ยิ่งหนาวคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี บุญกุศลจัดแจงการเปลี่ยนแปลงอำนาจบารมี นะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ นะครับ ความตั้งมั่นความเอาจริงเอาจังจะบังเกิด นะครับผมการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆนะครับสุขสมสมหวังจะมีข่าวดีในชะตาชีวิตของท่านจะมีข่าวดีสักครั้งหนึ่ง ที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมีแต่คนเฉลิมฉลองด้วยเพราะว่าท่านสร้างมาด้วยคุณงามความดีของท่านเองไม่ได้ไปขอยืมใครมานะครับสิ่งเหล่านี้บังเกิดนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำท่านอยู่แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือท่านอยู่แล้ว คอยพูดคุยคอยเจรจาคอยต่อรองให้กับเรื่องราวต่างๆไม่ให้ท่านลำบาก นะครับเอ็งเป็นลูกข้าข้าไม่ให้เอ็งจนไม่ให้เอ็งลำบาก ปัญหาต่างๆมีเอาไว้แก้ นะครับไม่ใช่ให้มาท้อแท้ นะครับท่านจะมองหาอนาคตอันการใกล้ ความรู้สึกแช่มชื่นนะครับผมจะเข้ามาต่อเมื่อท่านเกิดปัญหาเป็นดวงทุกขลาภ นะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับเดี๋ยวบั้นปลายชีวิตจะร่ำรวยเอง ดวงดุดวงแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา โอเคครับขอให้ทุกท่านพบกับความสุขสุขสมสมหวังดังใจหมาย มีความสุขไปตลอดชีวิตรวยๆๆครับสวัสดีครับ